สวัสดีครับพบกับผมจ๊อบชยุทธนะครับวันนี้พบกับพวกเราสาขาราชบุรีนะครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสต็อกรถกระบะทั้งสาขาราชบุรีนะครับว่ามีรุ่นไหนและ แบรนด์ค่ายไหนบ้างนะครับวันนี้เราพาชมนะครับทั้งสต็อกเลยนะครับสาขาราชบุรีรถกระบะนะครับวันนี้มาเริ่มที่คันแรกเลยนะครับ Toyota Revo นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้สำหรับใครที่หารถแคปนะครับที่เป็นเกียร์ออโต้เราก็มีเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ปี 2018 นะครับหรือว่า หน้าหล่อแท้นะครับไม่ได้ทำการแปลงมาใหม่นะครับตัวนี้เป็นหน้าหล่อแท้นะครับปี 2018 ราคาอยู่ที่ 549,000 บาทนะครับ 549,000 บาทก็เงินผ่อนก็จะอยู่ราวๆประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นเศษๆโดยประมาณนะครับ84 เดือนนะครับสนใจคันไหนก็แคปรูปแล้วก็ทักเข้ามาได้ที่แฟนเพจนะครับหรือว่าโทรติดต่อหาเซลล์โดยตรงได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ทั้งเบอร์โทรทั้งทีมงานฝ่ายขายไม่ว่าจะเป็นแอดมินหรือว่าเบอร์ส่วนตัวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับพร้อมแผนที่ร้านนะครับร้านเราอยู่ติดถนนเพชรเกษมกม. 87 ตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับถ้ามาจากทาง นครปฐมนะครับก็จะอยู่ติดกับปั๊มเชลเลยนะครับซ้ายมือ มาเริ่มคันต่อไปนะครับเป็น Mitsubishi Triton นะครับตัวนี้เป็น 2.5 GLX นะครับตัวนี้ตัวยกสูงนั่นเองนะครับราคาอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับดาว3 บาทกันไปเลยนะครับทางร้านเลยวันนี้ พร้อมโปรโมชั่นขับฟรีให้เลยทุกคันนะครับสูงสุด3 งวดกันไปเลย นะครับวันนี้เรา จัดให้แบบจุใจกันไปเลยนะครับ ต่อมาเป็น Mitsubishi Triton เช่นกันนะครับตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 GLX เช่นกันนะครับตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับ ปี 2013 นะครับปี 2013 ทั้งคู่นะครับตัวนี้อยู่ที่ ราคาที่ 300,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 300,000 กับ 9,000 บาทตัวนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 เศษๆนะครับ 6,000 เศษๆพร้อมใบตรวจสภาพ Good Inspection ให้ทุกคันนะครับเราตรวจให้ทุกคันนะครับกับบริษัท Good Inspection แล้วก็ One to Car Inspection นะครับก็คือเป็นใบตรวจสภาพรถยนต์มือ2นะครับให้ลูกค้าทุกคันนะครับเราตรวจให้ทุกคันนะครับ ถัดมาเป็น Toyota Vigo หรือว่า Vigo Champ นั่นเองนะครับตัวนี้เป็น4ประตูนะครับตัวนี้เป็น4ประตู ปี 2014 นะครับตัวนี้เป็นตัว 2.5G นะครับหรือว่าท็อปเตี้ยนั่นเองนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 400,000 กับ 9,000 บาทนะครับ 400,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นเอง เงินผ่อนจะอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท 7 ปลายๆนะครับ ถึง 8 กลางๆ โดยประมาณ ถัดมาเป็น นิสสันนะครับนิสสันนาวาร่านะครับนิสสันนาวาร่าตัวนี้ปี 2018 นะครับ ปี 2018 ราคาอยู่ที่ 400,000 กับ 9,000 บาทนะครับ ปี 2018 นะครับ ปี 2018 นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท 8,000 เท่านั้นเองนะครับ ได้เป็นรถ ใหม่เลย สำหรับใครที่หาอยู่นะครับ All New 2012 หรือว่า All New โฉมแรกนะครับ ที่เป็นสเปค cab หรือว่า cab เปิดได้รุ่นแรก นะครับ เราก็มีเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ เราก็มีเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ปี 2012 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 400,000 กับ 9,000 บาทนะครับ 409,000 บาท ได้เป็น All New Isuzu D-Max นะครับ ปี 2012 นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ หน้าหล่อนั่นเองนะครับ ตัวนี้ปี 2019 นะครับ หนึ่งเดียวในร้านนะครับ ทั้งร้านมีคันเดียวนะครับ ทั้งสาขานครปฐมและราชบุรีนะครับ มีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เป็นสเปค cab นะครับ ที่เป็น รีโวตัวเตี้ยแล้วก็เป็น cab เปิดได้นะครับ ที่เป็นหน้าหล่อมีคันเดียวนะครับทางร้าน ราคาอยู่ที่ 489,000 บาทนะครับ 489,000 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ปี 2019 นะครับ ปี 2019 ถัดมานี่นะครับ เป็นรถที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่ๆนะครับ เป็น Mitsubishi Triton นะครับ ตัวนี้เป็น 2.4 GLS นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องไมเวกนั่นเองนะครับ เป็นเครื่องไมเวก 2.4 นะครับ 181 แรงม้านะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 439,000 บาทนะครับ 439,000 บาท รถปี 2018 นะครับ ปี 2018 ผ่อนอยู่ราวๆ 8,000 ประมาณ 8,500 นะครับ โดยประมาณนี้นะครับ ซึ่งคันนี้ตอนแรกลูกค้าเขาได้ทำการ จองนะครับ แล้วไปมาเขามาดูรถตัวจริงก็ ชอบเป็นตัวเตี้ยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนคันมาเป็นตัวเตี้ยไปนะครับ แล้วก็ คันนี้มาจำหน่ายต่อเลยนะครับ ตัวนี้เป็น minor change ที่2นะครับ ในโฉมของโฉมนี้นะครับ เพราะว่าตัวกระจังที่เป็นโฉมแรกตัวนี้กระจังจะเป็นเงานะครับ ตัวนี้เป็น จะออกรมดำนะครับ หรือว่า สีไทเทเนียมนะครับ ถัดมาเป็น Isuzu All New Blue Power นะครับ หรือไงว่า Blue Power เจนแรกนั่นเองนะครับ ปี 2016.2017 นะครับ ตัวนี้เป็น 1.9 Z p e t i Gear Auto นะครับ คือออปชั่นก็ได้ท่วมท้นเลยนะครับ ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้ระบบแอร์ออโต้นะครับ กล้องถอยหลังจอนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ ได้ครบหมดเลยนะครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ 629,000 บาทนะครับ 629,000 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 เศษๆนะครับ 11,000 เศษๆประมาณนี้นะครับ Isuzu All New Highlander นะครับ ตัวนี้เป็น 1.9L นะครับ ตัวนี้เป็น Minor Change ที่ 2 นั่นเองนะครับ Minor Change ที่ 2 หน้าตาก็จะแตกต่างกันไปในเรื่องของตัวไฟหน้ากันชนกระจังนะครับ กับ Minor Change แรกคันดำเมื่อกี้นะครับคันนี้อยู่ที่ราคาอยู่ที่ 529,000 บาทนะครับ 529,000 บาท ก็ผ่อนอยู่หมื่นเศษๆเหมือนกันนะครับ คันนี้หมื่นเศษๆเหมือนกัน ปี 2018 จด 2019 นะครับ คันนี้เดิมตอนแรกเป็นล้อกระทะเป็นล้อแม็กนะครับ แม็กเดิมโรงงาน แต่ ทางผู้บริหารเราก็ได้จัด ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ให้ไปเลย 1 ชุดนะครับ กันแถมกันไปเลยฟรีๆนะครับ ชุดหนึ่ง ถัดมาเป็น Isuzu เช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นซูเปอร์ไทเทเนียมนะครับ หรือง่ายว่า ข้าวหลามตัดรุ่นสุดท้ายนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น cab นะครับ ตัวนี้เป็น cab ปี 2011 นะครับ ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับ 379,000 บาท เงินผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท 8,000 นะครับ ตัวนี้ Isuzu Titanium นะครับ สนใจคันไหนก็แคป แล้วก็ทักเข้ามาหาเซลล์ได้เลยนะครับ หรือว่าจะติดต่อเข้ามาก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เรา ยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมคันไหน หรือว่าสนใจคันไหนเป็นพิเศษก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ เรามีรถ ให้เลือกมากกว่า 200 คันนะครับ อันนี้คือเป็นสต็อกของสาขาราชบุรีคร่าวๆนะครับ ถัดมาเป็น รถคอกกันบ้างนะครับ หรือว่าหัวเดียววัยรุ่นทำกินนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Revo นะครับตัว Toyota Revo ปี 2018 นะครับ ปี 2018.2019 นะครับ ราคาที่ 500,000 กับ 9,000 บาทนะครับ 500,000 กับ 9,000 บาท เงินผ่อนอยู่ราวๆ 9,000 9,700 9,800 นะครับ โดยประมาณนะครับ พร้อม คอกพร้อมเพลาลอยนะครับ พร้อมคอกพร้อมเพลาลอยนะครับ คือเอาไปนี่คือ พร้อมวิ่งงานได้เลยนะครับ เอาไปนี่คือวิ่งงานได้เลย บีบแตรปิ๊ดปิ๊ดออกไปไปรับงานได้เลยนะครับ เป็น Mitsubishi Triton นะครับ ตัวนี้เป็น 4 ประตูนะครับ เป็น 4 ประตู 2.4 GLS เช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น push start นะครับ เป็น push start แล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทนะครับ 459,000 บาท ผ่อน 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ได้เป็นรถกระบะ 4 ประตูด้วย นะครับสำหรับใครที่หา 4 ประตูผ่อน 8,000 กว่าบาทนะครับ ก็แนะนำเลย แล้วก็ถัดมาเป็น Vigo Champ นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2012 นะครับ ปี 2012 เครื่อง 3.0 เครื่อง 3.0 นะครับ หรือว่าเครื่อง 3,000 นั่นเองนะครับ ปี 2012 ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ ราคาอยู่ที่ 489,000 บาทนะครับ ผ่อน 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง นะครับ ได้เป็น Toyota Vigo Champ นะครับ Isuzu All New Blue Power นะครับ ตัวนี้เป็น Minor Change ที่ 3 นะครับ Minor Change แรกก็จะเป็น ในส่วนของคันสีดำนะครับที่ได้รีวิวไปเมื่อสักครู่นะครับ ส่วนคันที่ 2 ก็จะเป็นคันสีขาวคันข้างๆนะครับ ตัวนี้เป็นคันที่ Minor Change ที่ 3 นั่นเองนะครับ ตัวนี้พอเป็นโฉมตัวนี้ปุ๊บระบบเครื่องยนต์เขาก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ การทำการเซ็ตพวกกระบอกลูกทรงลูกสูบ ในเรื่องของตัววาล์วใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ ปี 2019.2020 นะครับ หรือว่าวัยรุ่น 20 นั่นเองนะครับ ราคาที่ 539,000 บาทนะครับ 539,000 บาท ผ่อนหมื่นเศษๆนะครับหมื่นเศษๆเท่านั้นเอง พร้อมแม็กใหม่ให้ไปเลย 1 ชุดนะครับ จัดไปเลยคุ้มๆกันไปเลยนะครับ ถัดมาเป็น Toyota Vigo Champ นะครับ เป็น Toyota Vigo Champ ปี 2012 นะครับ ปี 2012 นั่นเอง Vigo Champ เราก็มี 2 คันนะครับ สีขาวกับ สี ออกบอลทอง นะครับ ปี 2012 ราคาที่ 489,000 บาทนะครับ เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ทีนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกแล้วว่า ชอบสีนี้หรือว่าชอบสีขาวนั่นเองนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับ ตอนนี้เราก็มีเข้ามา 2 คันนะครับเกียร์ออโต้ ก็ผ่อน 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เท่าๆกันนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Revo นะครับ 2.4 E Plus นะครับ ตัวนี้เป็น เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดาแต่ ได้เป็น E Plus นะครับ E Plus ก็จะมีในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ จอนะครับที่เป็นจอ 7 นิ้วนะครับ แล้วก็ ระบบกล้องถอยหลังนะครับ อะไรต่างๆนะครับ ถ้าเป็น E ธรรมดาเนี่ย ไฟหน้าจะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนปกตินะครับ ตัวนี้ได้เป็น E Plus นั่นเอง เงินผ่อนก็อยู่ประมาณ หมื่นพันนะครับหมื่นพันกว่าๆนะครับ โดยประมาณนะครับ All New Isuzu Highlander นะครับ2เครื่อง 2005 แล้วกันนะครับ All New เครื่อง 2005 นะครับ ใครที่หาอยู่ก็ inbox เข้ามานะครับ เรามีเยอะนะครับ ตอนนี้เรามีเยอะเราได้เข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ หรือว่าจะเป็น ในส่วนของ Highlander ที่เป็น รุ่น2020 นะครับ ก็มีนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ ก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับ เรามีรถนะครับ แต่เรายังไม่ได้ นำมาขายหรือว่านำมาโชว์นะครับ ก็ยังอยู่ในขั้นตอนทำความสะอาดอยู่นั่นเอง นะครับ ทำการล้างนั่นเองนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านเรา แจ้งทีแล้วกันนะครับ ร้านเราอยู่ติดถนนเพชรเกษมกม 87 ตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธาราม จังหวัด ราชบุรีนะครับ ใครมาไม่ถูกแต่เราจะทิ้งลิงก์แผนที่ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ หรือ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมด้านไหนนะครับก็ลอง inbox เข้ามาสอบถามหรือว่าเข้ามาคุยกันนะครับว่า ติดขัดเรื่องไหนนะครับแล้วก็ ปรึกษาเรื่องเอกสารได้นะครับไม่คิดค่าบริการ นะครับปรึกษาได้เลยนะครับแล้วก็ ลูกค้าที่ดูเป็นเงินสดนะครับก็ได้เป็นราคาที่ผมแจ้งเลย นะครับได้เป็นราคานี้เลยพร้อม โอนให้เลยนะครับก็คือสมมุติยกตัวอย่างนะครับสำหรับคันนี้ 619,000 บาทลูกค้าก็จ่ายเพียง 619,000 บาทเท่านั้นนะครับไม่เสียค่าโอนไม่เสียค่า แวตเพิ่มนะครับฟรีค่าดำเนินการทุกอย่าง นะครับฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างไม่ว่าเป็นค่าโอนนะครับเรา ดูแลให้นะครับลูกค้าก็คือจ่ายแค่ 619,000 บาทนะครับสำหรับราคาที่ผมแจ้งไปเมื่อ ต้นคลิปทุกคันนะครับคือราคานี้เงินสดนี่คือ จ่ายตามที่ผมแจ้งไว้ก็คือจบเลยทุกคันนะครับไม่มีเก็บเพิ่มแน่นอน ก็แล้วเราตรวจสภาพให้ทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางบริษัท Go Inspection นะครับหรือ One to Car Inspection นะครับเราตรวจให้ทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเข้าใหม่ นะครับหรือว่ารถที่ทำความสะอาดแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ จะนัดทางทีมงานมาตรวจให้ทุกคันนะครับ ก็สำหรับใครที่หารถกระบะผ่อนประมาณไหนนะครับก็ลองเข้ามาพูดคุยกันลองมาจอยกันนะครับเรา มีทีมงานมืออาชีพนะครับ รอดูแลลูกค้าทุกๆท่านนะครับไฟแนนซ์ก็เช่นกันนะครับรอดูแลทุกลูกค้านะครับ ก็ วันนี้นะครับเรามาต่อโปรกันนะครับ จอง3บาทดาว3บาท ขับฟรีกันไปเลยนะครับ90วันหรือไงว่าเรา ผ่อนค้างงวดให้เลยนะครับ3เดือนนะครับสูงสุด3เดือนเลยนะครับสูงสุด3เดือนนั่นเองนะครับหรือไงว่า ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะครับออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะครับว่าคันไหนได้อะไรยังไงก็ลองเข้ามาพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ผม จ๊อบชยุทธหรือว่าจ๊อบ KR นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากสำหรับการรับชมติดตามนะครับสวัสดีครับ